มาพี่น้องกินข้าวกับทอดกากไก่ <laughs> ยายก็บ่รู้ว่าสิกินข้าวกับหยัง ตาอันเพิ่นสิผัดกะเพราเพิ่นว่าเออค่อย จงไก่ไว้เจ้าแล้วเด้อพะนะบัดมาเบิ่งมีแต่หนังไก่แหมเอาแต่เนื้อไปอันนั้นเอาหนังไก่มาไว้เฮาแหม ไปไงไทยอ่างทองแหมฟังเป็น แยกกัน เอาแตะเกลือคลุกเข้าท่านนี้พี่น้องนี่ เกลือห้อยลงสิ ลองมึงกัน ใส่แตะเกลือซื่อๆแยกเกลือ ทอดแล้ว ก่อนทอดแยกเอาเกลือยำหน่อยนึง ยำน้ำหนังเพิ่นนะ พอทอดแล้วแล้วก็เลยเอา เกลือผิวลง พอดีเป๊ะเลยพี่น้องเอ้ย มันจะเป็นยาแก้ไอตื้มเท่า <laughs> ไข่แน่ตอนบ่อมน้ำมันเนาะ แซ่บพี่โป้เอ้ย กรอบดีดีพี่น้อง เออ ได้จงไว้หลายอยู่ ว่ามันลูกสิทอดสู้กิน เขาบ่เฮ็ดจักเที่ย ก็อยู่ เพิ่นบ่ค่อยอมน้ำมันหลายพี่น้อง กรอบอยู่ เขาทายจ้ะล่ะ กินแต่สองคาบไปเรื่อยๆ มาเด้อพี่น้องกินของกันจ้า ยายบอกแล้วว่ายายกินง่ายๆ <laughs> อยู่ง่ายๆ มีก็กินบ่มีก็กิน <laughs> กินใบ ใบอันนี้ ใบเตย เขาก็ ผู้ยายสิเอาใบเอา หากกระย่องมันขาวๆมาต้มกิน เตย ต้มกิน แต่ก็รู้สึกว่านอนหลับดี ว่าสิหมู่ยายสิต้มกินประจำเลย เพราะว่าเตยบ่อึดเด้ อยากให้ดีเอาเนี่ยเอาฮากมัน รากกระย่องกระแย่งที่มัน ขาวๆไหมพี่น้อง อันนี้เว้าเรื่องเตยเอาต้มน้ำกินไว้ ดีอยู่ หมู่ยายกินรู้สึกว่ามัน นอนหลับดี หากินแต่หม่อง หนังบางๆมันจั่งกรอบดี ตัวเขาว่า ละลายในปากพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะจ้า ของก่อน กินง่ายๆ ลูกเขาเฮ็ดหยังให้กิน หรือว่าเขาบ่เฮ็ดให้กิน เฮาก็เฮ็ดกินเอาเองจ้ะ